MaemodTarot สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาใช้ไพ่เสี่ยงทายดูเรื่องเกี่ยวกับการงานในเดือนสิงหาคมกันนะคะ ตอนนี้ขอให้ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ แล้วก็เลือกไพ่จากหินสีที่วางอยู่บนไพ่นะคะ สำหรับคนที่เลือกหินสีเขียวนะคะ ไพ่ใบล่าง ไพ่เสี่ยงทายออกมาว่าการงานในเดือนสิงหาคมของคุณเนี่ยนะคะ โปรดระมัดระวังเกี่ยวกับผู้ร่วมงานในที่ทำงานอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในขั้นรุนแรงนะคะ หรือเกี่ยวกับตัวเนื้องานเองที่อาจจะเกิดการผิดพลาดเสียหายครั้งใหญ่นะคะ ไพ่ได้แจ้งเตือนขึ้นมาว่าให้คุณระมัดระวังการเสียหายที่จะเกิดขึ้น ซึ่งสามารถจะเกิดได้ทั้งจากตัวคุณเองเพื่อนร่วมงานแล้วก็ตัวเนื้องาน หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ภายในองค์กรนะคะ ซึ่งมันพร้อมจะระเบิดออกมาในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เรื่องหน้า มีการแจ้งเตือนจากไพ่แล้วเนี่ย ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับคนที่เลือกหินสีฟ้า ไพ่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ไพ่เสี่ยงทายออกมาว่าสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่ควรมองหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มทักษะในหน้าที่การงานในหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือไปจากงานที่ทำอยู่อาจจะเป็น หาความรู้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่จะมาช่วยส่งเสริมทางด้านหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เดือนนี้เหมาะสมมากที่จะลงเรียนอะไรใหม่ๆค่ะ สำหรับคนที่เลือกหินสีเหลืองไพ่ด้านบนนะคะ ไพ่เสี่ยงทายแจ้งออกมาว่าในการงานของคุณเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย อยากจะเดินหนีออกไป อยากจะหางานใหม่นะคะ เอ่อคุณลองพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่าจากตามหน้าไพ่เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยสภาพแวดล้อมเดิมของคุณเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร อาจจะเป็นเพียงความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็ท้อแท้ของคุณเองที่เกิดขึ้นภายในใจนะคะ ลองหาเวลาผ่อนคลายดูนะคะ แล้วพิจารณาใหม่อีกครั้งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย งานที่ทำอยู่หรือสถานที่ที่คุณอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันเลวร้ายอย่างที่คิดไว้จริงหรือไม่ คุณอยากจะออกจริงๆหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เลือกหินสีดำไพ่ทางด้านขวามือนะคะ ไพ่เสี่ยงทายเกี่ยวกับการงานในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แจ้งมาว่าจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องทำงานเหนื่อยสักหน่อยนะคะ ทำงานเหนื่อยจนแทบจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย จน เอ่อ เหมือนกับไม่มีชีวิตชีวาหลงเหลืออยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยกลับเข้ามาใช้เวลากับตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง อย่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับหน้าที่การงานจนลืมดูแลตัวเอง จนตัวเองเนี่ยไม่เหลือความสดใสภายในเหลืออยู่เลยนะคะ กลับมาดูแลตัวเองค่ะ